สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆกับจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำหมูชาชูค่ะ เป็นหมูนุ่มสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ที่มีความหอมและความอร่อย ซึ่งจิ๊บนำมาดัดแปลงทำในแบบฉบับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ แต่ยังคงรสชาติความอร่อยมีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ค่ะ จะเอาไว้กินกับราเมง หรือทำข้าวหน้าหมูชาชูก็อร่อยนะคะ กินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แต่ใช้เวลาในการทำนิดนึงเท่านั้นเองค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจิ๊บด้วยค่ะ เรามาเริ่มที่ดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีเนื้อหมู ต้นหอมญี่ปุ่น น้ำ ซอสหอยนางรม มิริน สาเก กระเทียม ขิง หอมใหญ่ โชยุ น้ำตาล น้ำดาชิ และน้ำผึ้งค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปในชาม 2 ถ้วยค่ะ โชยุ 60 กรัม โชยุเป็นโชยุของญี่ปุ่นนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ มิริน 2 ช้อนโต๊ะ สาเก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำดาชิ 1 ช้อนชาถึง 1 ช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ ใส่เพิ่มความหอมค่ะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ แล้วจิ๊บจะใส่น้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าไม่มีใส่เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้นะคะ แต่ใส่น้ำผึ้งเวลานำไปทอดจะหอมมากๆเลยค่ะ ทีนี้คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ ต่อไปใส่ต้นหอมญี่ปุ่น 150 กรัมค่ะ ใส่หัวหอม 1 หัวเล็กๆค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก ใส่ขิง 1 แง่งหรือประมาณ 45 กรัมนะคะ จิ๊บหั่นเป็นแว่นค่ะ หรือใครจะนำไปตำหรือไปบดและบีบเอาน้ำก็ได้ค่ะ ประมาณ 1-2 ช้อนชานะคะ ใส่กระเทียมจีน แกะเปลือกออกค่ะ ทุบนิดหน่อย 2 หัวค่ะ ทีนี้คนให้เข้ากันอีกนิดนึงนะคะ พอเข้ากันเสร็จแล้วใส่หมูลงไปนะคะ ใส่เป็นเนื้อหมูที่เป็นแผ่นๆนะคะ หรือใช้เป็น3ชั้นก็อร่อยค่ะ3ชั้นเป็นแผ่นนะคะ ที่หาซื้อหมู3ชั้นเป็นแผ่นไม่ได้ค่ะ จิ๊บเลยเอาเนื้อหมูแทน แล้วก็3ชั้นมีเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ จิ๊บก็เลยซื้อมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเวลาเราทำ3ชั้นแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ใส่หมูลงไปในน้ำที่เราผสมไว้นะคะ แล้วก็กดหมูให้จมลงไปในน้ำค่ะ กดให้จมทุกส่วนเลยนะคะ เสร็จแล้วใช้แรปพลาสติกแรปปิดไว้นะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น 1 คืนค่ะ หรือ 1 วันก็ได้นะคะ จิ๊บแช่ไปประมาณ 1 คืนค่ะ ก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วเตรียมเชือกไว้สำหรับมัดหมูค่ะ เราจะมัดหมูเป็นก้อนกลมนะคะ ให้เป็นแท่งค่ะ ก็จับหมูขึ้นมาม้วนนะคะ แล้วก็ใช้เชือกมัดไว้ค่ะ นี่ค่ะ ผูกเชือกก่อนนะคะ แล้วก็มัดให้แน่นๆเลยนะคะ มัดให้เชือกถี่ๆได้เลยค่ะ เวลานำไปต้มหรือนำไปทอด เนื้อหมูจะได้ไม่แตกนะคะ เชือกเนี่ยต้องเป็นเชือกแบบนี้นะคะ เวลานำไปทอดจะได้ไม่ไหม้นะคะ นี่ค่ะ เวลามัดเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแท่งแบบนี้นะคะ เป็นแท่งกลมแบบนี้ค่ะทีนี้เราก็มัดให้หมดนะคะ จิ๊บทำ3ชิ้นค่ะ ก็มัดให้หมดทั้ง3ชิ้นเลยค่ะ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่เนี่ย3ชั้นก็จะเป็นแท่งเหมือนเนื้อหมูเลยนะคะพอมัดเสร็จแล้วต่อไปเราจะนำไปทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ แล้วนำหมูที่เรามัดไว้ลงไปทอดเลยค่ะ ทอดให้ด้านนอกเหลืองนะคะ ให้ด้านนอกสุกค่ะ ด้านในอาจจะยังไม่สุกก็ไม่เป็นไรนะคะ ทอดให้เหลืองทุกด้านเลยค่ะ ก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ นี่ค่ะพอทอดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเราจะนำไปต้มกันเลยนะคะ ใส่น้ำประมาณ2ลิตรค่ะ หรือใส่ให้พอท่วมหมูนะคะ จิ๊บใช้หม้อแรงดันค่ะ ก็จะลดเวลาในการต้มลงนะคะ เราจะต้มให้หมูนุ่มเลยนะคะ ให้หมูเปื่อยนุ่มเลยค่ะใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำที่เราแช่หมูลงไปด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ จิ๊บใช้หม้อแรงดันต้มประมาณ30นาทีนะคะ ถ้าใช้เป็นหม้อธรรมดาก็ต้มประมาณ50นาทีถึง60นาทีได้เลยค่ะ หรือต้มจนหมูนุ่มนั่นเองนะคะ ความนุ่มเราก็ตามใจชอบเลยนะคะ เวลาผ่านไป30นาทีนะคะ เราก็จะตักหมูออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปแช่ตู้เย็นต่อนะคะ ก็พักไว้ให้เย็นก่อนเนาะ คือแยกน้ำกับแยกหมูออกก่อนนะคะ เพราะเราจะปรุงรสเพิ่ม เพราะเราใส่น้ำเพิ่มนะคะ เพื่อให้น้ำหมูชาชูเนี่ยมีความเข้มข้นขึ้นค่ะ ใส่โชยุลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วใส่ซอสหอยนางรมเพิ่ม2ช้อนโต๊ะค่ะพอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเอาหมูใส่ถุงนะคะ ครั้งนี้จิ๊บจะแช่ใส่ในถุงนะคะ เราก็จะตักน้ำใส่ในถุงจนท่วมนะคะ แล้วก็มัดถุงให้แน่นค่ะ เพื่อที่จะแช่หมูเอาไว้นะคะ หรือใครจะแช่แบบตอนแรกก็ได้ค่ะ คือเอาหมูลงไปในชาม แล้วก็ใช้แรปพลาสติกแรปไว้นะคะ แบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่แบบใส่ถุงเนี่ยจะประหยัดพื้นที่ในตู้เย็นมากกว่านะคะ ก็มัดปากถุงให้แน่นเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วนำไปแช่ตู้เย็น อีก1คืนนะคะพอผ่านไป1คืนหรือ1วันก็ได้ค่ะ แยกเนื้อหมูออกจากน้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นเนื้อหมูกันค่ะ นี่ค่ะส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ หั่นเป็นแผ่นบางนะคะ ความหนาความบางก็ตามชอบเลยค่ะ แต่จิ๊บก็จะไม่หั่นบางมากนะคะ เพราะเนื้อหมูเนี่ยนุ่มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะไม่เป็นแผ่นสวยเนาะ จิ๊บก็จะหั่นความหนาความบางประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปส่วนที่เป็น3ชั้นนะคะ ก็จะออกมาลายสวยแบบนี้เลยค่ะ เหมือนหมูชาชูในราเมงญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะ รสชาติก็เหมือนเลยนะคะ ตอนที่จิ๊บไปญี่ปุ่นนะคะ จิ๊บกินแล้วอร่อยนะคะ จิ๊บก็เลยเอามาดัดแปลงสูตร ให้เป็นสูตรแบบบ้านๆของเรานะคะ แต่มีความอร่อยในสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะคะ นี่ค่ะลายสวยมากๆเลยนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เก็บใส่กล่องเอาไว้ใส่ราเมง หรือเอาไว้ทำข้าวหน้าหมูชาชูก็ได้ค่ะ หอมอร่อยมากๆเลยนะคะ รสชาติกำลังดีค่ะยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ